สวัสดีค่ะ พี่ปิ่นร้าน C S.IT System นะคะ วันนี้มีคอมพิวเตอร์ในราคาแสนต้นๆนะคะ มานำเสนอในราคาเพียง หนึ่งแสนห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ในชุดนี้ก็จะเป็น CPU Intel i9 นะคะ Gen สิบสาม หนึ่งสามเก้าศูนย์ เค นะคะ ซึ่งซีรีส์ K ก็จะเป็นซีรีส์ที่ที่สามารถที่จะ overclock ได้นะคะ ก็จะได้ทั้งหมดก็คือ ยี่สิบสี่ core สามสิบสอง thread นะคะ โดยแบ่งเป็น แปด P core แล้วก็ สิบหก E core นะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะลาก overclock ได้ถึง ห้าจุดแปด กิกะเฮิรตซ์เลย คือก็ต้องใช้ฝีมือในการลากนะคะ ไม่ยากแล้วก็จะไม่ง่ายนะคะ ในในการที่จะทำการ overclock ซึ่งก็จะมีส่วนประกอบของเมนบอร์ดของ power supply ตามมาด้วยนะคะ แล้วเราไปดูกันเลยนะคะว่าเมนบอร์ดจะเป็นของของของแบรนด์ที่รองรับได้ด้วยนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องของเมนบอร์ดนะคะ ในเมื่อ CPU เรา overclock ได้เมนบอร์ดก็จะต้องรองรับการ overclock ด้วยนะคะสำหรับเมนบอร์ดตัวนี้จะเป็นของ R O G Strix นะคะ แซด เจ็ดเก้าศูนย์ เอ Gaming Wi-Fi ตัวนี้นะคะ ของแบรนด์ ASUS ก็คือจะเป็นเมนบอร์ดที่มี สี่ ช่องแรมนะคะ แล้วก็มี Heat Sink ระบายความร้อน เป็น Heat Sink ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็จะมีทั้งหมด สี่ ช่องแรม ใส่แรมสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ ซึ่งชุดนี้เราก็ใส่แรมเป็น Duo ทั้งหมด สี่ ช่องแรม full เลยเหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็เมนบอร์ดตัวนี้ก็จะมี Wi-Fi หกจี มาให้ด้วยนะคะ Wi-Fi หกจี ก็สามารถที่ที่จะติดตั้งในจุดที่รับสัญญาณได้ดีนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เนี่ยจ้ะ ก็สามารถที่จะวางไว้ตรงไหนก็ได้ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเป็นแถบแม่เหล็กดูดนะคะ ตัวนี้ไม่ไม่ต้องกลัวตกนะคะเนี่ยค่ะค่ะ แต่แต่แนะนำให้วางแนวตั้งแบบนี้นะคะ เสาต้องตั้งขึ้นลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนี้ก็คือต่อต่อเข้าที่แจ็คของเมนบอร์ดนะคะ ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นเป็น Wi-Fi หก แล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ ส่วนแรมนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกเราใส่ทั้งหมด สี่ ตัวเลยนะคะ เป็นแรม ดี ดี อาร์ สี่ นะคะ ทั้งหมดก็คือ หกสิบสี่ กิก แถวละ สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย นะคะ ก็คือเราใส่ทั้งหมด สี่ แถวเลยนะคะ เป็นสีขาว อ่า แรมตัวนี้ของแบรนด์ APACER NOX นะคะ มีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะคะ สีขาวสวยนะคะ ตัวนี้ ชุดนี้เราจะจัดออกมาในโทนสีขาวนะคะ สว่างสดใสนะคะ ค่ะ แรมนะคะ แรมส่วน SSD M.two นะคะ ตัวนี้เราให้เป็นของแบรนด์ Samsung นะคะ เก้าแปดศูนย์ Pro ตัวนี้ก็จะเป็น SSD ความจุอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์นะคะ ตัวนี้ เก้าแปดศูนย์ Pro นะคะ ก็จะเป็นอ่า read อยู่ที่ เจ็ดพันอะไรอยู่ที่ ห้าพัน นะคะ ค่ะ Samsung นะคะ ตัวนี้ ในส่วนของการ์ดจอนะคะ ก็จะเป็นการ์ดจอแบรนด์ GALAX นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ TI นะคะ สิบสอง กิก โอ ซี One Click นะคะ ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ EX Gaming White นะคะ ก็เป็นการ์ดจอ สาม พัดลมสีขาวนะคะ ซึ่งจะเข้ากับชุดที่เราจัดชุดในวันนี้นะคะ จะเป็นการ์ดจอ สาม พัดลม และเป็นการ์ดจอโทนสีขาวนะคะ ค่ะ การ์ดจอตัวนี้นะคะ ก็จะกินไฟ สิบสองบวกสี่ นะคะ ซึ่ง power supply ที่เราให้ก็จะมีสายมาให้แล้วนะคะ สิบสองบวกสี่ ค่ะ ก็จะรองรับชุดนี้ได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ มาถึงเคสตัวนี้นะคะค่ะตัวนี้จะเป็นเคสของแบรนด์LIAN LI LANCOOL II MESH C นะคะก็จะมีพัดลมให้ด้านหน้าสามตัวนะคะและด้านบนเราติดเพิ่มได้สองตัวแล้วก็ด้านหลังเราสามารถติดเพิ่มได้อีกหนึ่งตัวนะคะอันนี้คือจะเป็นเคสที่ด้านข้างเป็นกระจกใสนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะใส่ชุดน้ำสองตอนตัวนี้เข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะเราพูดถึงชุดน้ำกันเลยนะคะค่ะชุดน้ำปิดนะคะเราให้ของแบรนด์ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที นะคะ Kraken Elite สองแปดศูนย์ ซึ่งซึ่ง Elite สองแปดศูนย์ น่ะจะเป็นพัดลมที่มีขนาดใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นอ่าเนี้ยแล้วก็จะมีบอกอุณหภูมิที่ที่ตัวหม้อน้ำได้ด้วยนะคะตัวนี้อุณหภูมิได้ ทีนี้อย่างเคสตัวเนี้ยนะคะ เคสตัวนี้ด้านหน้าตอนนี้มีพัดลมมาให้สามตัวนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราใส่ชุดน้ำนี้เข้าไปซึ่งจะมีพัดลมใบพัดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะติดด้านบนไม่ได้นะคะเราจะต้องย้ายพัดลมสามตัวด้านหน้านี้นะคะออกมาก่อนก็ติดไว้ด้านบนสองตัวให้ลูกค้านะคะแล้วก็ติดด้านหลังหนึ่งตัวลูกค้าก็ไม่ต้องซื้อพัดลมเพิ่มนะคะ ค่ะแล้วก็จะติดชุดน้ำชุดนี้นะคะเข้าไปที่ด้านหน้าเคสตรงนี้ก็คือจะได้ จะได้การระบายความร้อนที่ดีจากด้านหน้านะคะแล้วก็ด้านบนแล้วก็ออกที่ด้านหลังนะคะซึ่งชุดน้ำชุดนี้ก็คือจะเป็นชุดน้ำที่เป็นชุดสีขาวนะคะก็เหมาะกับเคสตัวนี้ด้วยนะคะค่ะเป็นของแบรนด์ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที ตัวนี้นะคะ ค่ะ ส่วน power supply นะคะชุดนี้เราให้ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ วัตต์เลยนะคะ power ของแบรนด์ Thermaltake นะคะตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ วัตต์เป็นมาตรฐาน แปดสิบ พัทโกนะคะตัวนี้ก็เป็น Full Modular ก็เวลาประกอบไปเนี่ยแล้วก็ใช้เฉพาะสายที่จำเป็นนะคะเพราะฉะนั้นเครื่องคอมที่เราประกอบมาก็จะได้ความสวยงามเรียบร้อยนะคะแล้วก็ไม่รกรุงรังนะคะเราจะเก็บสายให้อย่างเรียบร้อยเลยนะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นบริการของร้านอยู่แล้วนะคะค่ะ สำหรับชุดนี้นะคะในราคาเพียง หนึ่งแสนห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะลูกค้าทุกท่านที่สนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะคะที่ช่องทางที่เราขึ้นขึ้นไว้นะคะตามตามช่องทางของร้านนะคะค่ะลูกค้าลูกค้าท่านใดที่มีสเปคในใจนะคะหรือว่าอยากจะปรับเปลี่ยนสเปคก็สามารถที่คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้นะคะเราจะมีแอดมินช่วยตอบให้แล้วก็ให้คำแนะนำนะคะก็สามารถที่จะใส่คอมเมนต์ไว้ได้นะคะพี่ปิ่นร้าน C.S.IT System ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็สั่งซื้อสินค้ามาตลอดก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะเพื่อที่ว่าเราจะไม่ไม่พลาดคลิปดีต่อไปนะคะแล้วก็พี่ปิ่นจะนำราคาโปรโมชั่นสินค้าราคาโปรโมชั่นนะคะจัดสเปค ที่เหมาะสมให้กับลูกค้านะคะมานำเสนอในคลิปครั้งต่อไปนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ